ตัวโก่งเมื่อไหร่จะเปิดตัว เรียกได้ว่าคลั่งรักไม่ไหวปีเตอร์คอร์ปโชว์ข้อความกลัวเมียครับ กลางไอจีท่ามกลางแฟนๆแห่แซวสนั่น และต่างถามเมื่อไหร่จะเปิดตัว เรียกได้ว่าตั้งแต่ที่เปิดใจยอมรับว่ามีรักครั้งใหม่คุณพ่อลูกสอง อย่างนักร้องนักแสดงหนุ่มปีเตอร์คอร์ปไดเรนดัล เข้าสู่โหมดคลั่งรักแบบหนักมากๆ แถมยังมีซีนสวีทชวนอิจฉามาให้แฟนๆ ได้หวีดกันอยู่เรื่อยๆ แม้ว่าจะยังไม่เปิดตัวแฟนใหม่ให้เห็นหน้าเห็นตากันเป็นทางการสักครั้ง อย่างล่าสุด 5 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา หนุ่มปีเตอร์ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆ แห่ฮือฮากันยกใหญ่ หลังจากที่เจ้าตัวโพสต์ภาพแขนที่มีข้อความแบบคนคลั่งรักว่า กลัวเมียครับ จุ๊บจุ๊บ ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว จากนั้นเจ้าตัวก็เขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า เผลอหลับไปแป๊บเดียวตื่นมาก็เป็นอย่างนี้ ท่ามกลางแฟนๆ แห่แซวกันยกใหญ่ บางคนก็เข้ามาบอกว่า รักไม่ไหว ทำไมรู้สึกอกหัก กลัวน่ะดีแล้วเจริญทุกราย อยากเห็นหน้าเมียว่าน่ากลัวจริงเปล่า อยากให้เปิดตัวแล้วเมื่อไหร่จะเปิดตัวนะ เดี๋ยวว่าค่ะต่างแห่แซวกันเยอะเลยล่ะค่ะ บางคนก็บอกน่ารักดี เดี๋ยวว่าค่ะต่างแห่ลุ้นกันยกใหญ่เมื่อไหร่จะเปิดหน้า ว่าที่แฟนใหม่ของหนุ่มปีเตอร์คอปมาให้แฟนๆ ได้ฮือฮากันจริงๆ สักทีนั่นเองค่ะ